แวร์ โซว สุดปลื้มได้รับโอกาสเล่นละครอีกครั้ง หลังผู้กำกับดังยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแวร์ โซว ที่ก่อนหน้านั้นได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตที่ดิ่งลง เคยคิดจบชีวิตพร้อมกับลูกสาว ล่าสุดนั้นแวร์ โซวได้รับโอกาสอีกครั้ง เมื่อโดยมีผู้จัดชื่อดังอย่างบิ๊กหลุยส์สยามแห่งดาราวิดีโอรายการ ฟ้ามีตาในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ซึ่งจะกำกับการแสดงโดยทองสิทธิ์โสดาโคตรซึ่งละครฟ้ามีตาในตอนของแวร์ โซวได้ออกอากาศแล้ว เมื่อวันที่เสาร์ 5 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาทางช่อง 7 HD กด 35 ค่ะ